กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว เขาช่องลมกันนะคะ จังหวัดชลบุรี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาไหว้องค์ปู่ทองล้นกันนะคะ ตอนนี้เรามาแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ เดินมาก็จะเห็นเหล่า เอฟ ซี ที่เขาปังๆกันเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ เขาก็มาตั้งโรงทานกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ด้านหน้าวัดนะคะ ที่เหล่า เอฟ ซี เข้ามากันแต่เช้านะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆรถเต็มลานเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ ให้บูชาเครื่องสักการะบูชาองค์ปู่ทองล้นนะคะเพื่อนๆ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถมาบูชาตรงนี้นะคะ หยิบไปหนึ่งชุดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่โต๊ะนะคะ แล้วก็ นำผ้าแดงนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ในถาดก็จะมีน้ำแดงพวงมาลัยแดงพวงเงินพวงทอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอธิบายนะคะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราก็ จะไปจุดธูปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปจุดธูปด้านหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจุดธูปเสร็จ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะ องค์หลวงปู่ทองล้นนะคะ คำอธิษฐานคำบูชาก็อยู่ทางด้านหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตั้งจิตตั้งใจนะคะ ลูกหลานมาขอพรหลวงปู่นะคะ ให้หลวงปู่เมตตานะคะ ให้เหล่า เอฟ ซี เมตตา ขอพรหลวงปู่ให้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ ให้หลวงปู่เมตตานะคะ หวานเจี๊ยบ โอเค เรานำธูปมาปักตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเรานำของเซ่นไหว้นะคะ เอาไปถวายองค์หลวงปู่ทองล้นนะคะ ปักโพเงินโพทองที่ต้นได้เลยนะคะนำปัจจัยเสียบแล้วก็ปักให้เรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของน้ำแดงนะคะ เราก็เปิดฝา แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะคะ ตามที่เจ้าหน้าที่บอกเพราะว่าเดี๋ยวเยอะๆมากขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะล้มแล้วหกเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของผ้าแดงก็ให้เราผูกนะคะ แล้วก็ในส่วนของดอกไม้ ก็ให้เราวางใส่ในส่วนของ อ่างที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยแดง ก็เดี๋ยวเราก็นำไป แขวนตรงจุดที่เขาให้แขวนนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของธูปตัวเลขนะคะ เรานำตัวที่คีบนะคะมาคีบแล้วก็จุดธูปตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปักตรงกระถางธูปด้านข้างนะคะ ขอให้ลูกเฮงๆปังๆนะคะหลวงปู่ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราปักไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆระหว่างนี้เราก็ มาตีฆ้องนะคะ หนักมากเลยค่ะเพื่อนๆโอเค แล้วก็เดี๋ยวมีอันเล็กด้วยค่ะเดี๋ยวขอไปตีอันเล็กด้วยนะคะอันนี้เบาหน่อยค่ะเพื่อนๆซัดเต็มเหนียวไปเลยค่ะเพื่อนๆโอเคเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเพื่อนๆแล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะก็จะมีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะให้เรานำเงินใส่ตู้ตามกำลังศรัทธานะคะเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ได้ค่ะสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่กำลังค่ะเพื่อนๆแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบสักการะบูชา องค์หลวงปู่ที่อยู่ด้านหน้านะคะโดยมีองค์หลวงพ่อโสธรเป็นพระประธานนะคะ ก็เดี๋ยวเราจุดธูปเทียนตรงนี้แล้วก็ มานั่งสวดขอพรตรงนี้นะคะจะมีคำสวดขอพรคำบูชาที่อยู่ตรงนี้นะคะก็ให้เรา สวดขอพรตรงนี้ได้เลยค่ะตรงนี้ก็จะมีพระเกจิชื่อดังต่างๆนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะระหว่างนี้นะคะเพื่อนๆทางด้านข้างที่เพื่อนๆเห็นเขาจะมีแห่นาคนะคะเพื่อนๆก็จะมี ขบวนแห่นาคแล้วก็มีเครื่องเสียงนางรำนะคะเต้นกันเป็นแถวๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถยืนชมได้เลยนะคะหรือว่าใครสนุกก็ไปเต้นกับวงเขาได้เลยค่ะเพื่อนๆหวานเจี๊ยบ สนุกสนานมากเลยค่ะเพื่อนๆขบวนแห่นาคเขาก็แห่กันไปนะคะแล้วก็เปิดเพลงสนุกสนานมากเลยค่ะ สนใจไหมคะเพื่อนๆหลังจากสวดขอพรเสร็จนะคะเราก็นำดอกไม้ไปวางแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆติดแผ่นทองนะคะที่องค์หลวงพ่อนะคะ สวดขอพรแล้วก็ติดแผ่นทองได้เลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะเพื่อนๆถ้าใครจะมาวัดเขาช่องลมนะคะก็ขอให้มาแต่เช้าๆนะคะคนจะได้ไม่เยอะแล้วก็ไม่แออัดถ้าสายๆเนี่ยเดี๋ยวคนจะแน่นวัดเลยนะคะเพื่อนๆเบียดเสียดกันน่าดูเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถแวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเสี่ยงโชคนะคะลูกปิงปองนะคะเพื่อนๆ ขอพรองค์หลวงปู่แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ ขอให้ลูกเฮงๆปังๆนะเจ้าค่ะหลวงปู่ ขอให้หลวงปู่เมตตานะคะ ให้เรา เอฟ ซี ปังๆร่วมกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาลุ้นตัวแรกกันเลยค่ะ ว่าองค์หลวงปู่ทองล้นจะให้เลขอะไรนะคะ ตัวแรกค่ะเพื่อนๆ ตัวต่อไปค่ะเพื่อนๆ ตัวที่สองนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บนึงนะคะ ขยับแป๊บนึง จำไปเลยจ้า ตัวที่สามค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาลุ้นกันค่ะ โอ้โห ตัวเบิ้ลเลยค่ะเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบ อันนี้เป็นเลขธูปนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่บูชาสักการะ วัตถุมงคลนะคะ ใครๆที่สนใจตรงจุดนี้ก็สามารถมาเช่าวัตถุมงคล กลับได้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นมาทางศาลาด้านบนนะคะ ก็จะมาขึ้นมากับสักการะขอพรนะคะ องค์พระประธานที่อยู่ในศาลานะคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามากราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ที่ทาง เจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้นะคะ ก็เป็นครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ที่ วัดเขาช่องลมนะคะ ก็ให้เราขึ้นมากราบสักการะบูชาได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆสนใจที่จะทำบุญนำเงินใส่ตู้ก็ก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทำที่เราสบายใจนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกราบสักการะบูชาตรงองค์หลวงพ่อได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้ทางเหล่า เอฟ ซี นะคะ ขึ้นมาสักการะบูชา มี หลายจุดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงมาทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวทางด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาไหว้องค์แม่ตะเคียนนะคะ เป็นแม่ตะเคียน ต้นตายแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดปังๆที่เหล่า เอฟ ซี เขาให้ความสนใจกันมากเลยนะคะเพื่อนๆ จะเป็นแม่ตะเคียนชื่อว่าแม่ตะเคียนสี่ล้านนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเที่ยวแล้วก็มาสักการะบูชา ขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนได้เลยนะคะ ก็ให้เราจุดธูปขอพรได้เลยค่ะ ถ้าสมหวังปังๆแล้วก็อย่าลืมมาแก้กันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเสี่ยงเซียมซีแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ แม่ตะเคียนสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราเสี่ยงเซียมซีกันนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ ปังปังเฮงเฮงกันเดี๋ยวเราพามาใหม่นะคะเพื่อนๆ เลขมันจะลางๆนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้จะไม่มีตัวเลขค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ด้านข้างก็จะมีน้ำตกนะคะเพื่อนๆ ถ่ายรูป เซลฟี่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะคะ บนเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูบริเวณด้านบนนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดินขึ้นมาก็จะเจอในส่วนของกุฏิของ พระสงฆ์ต่างๆนะคะ ที่บางส่วนที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ มาค่ะอึ๊บอึ๊บ ทางมันชันนิดนึงค่ะเพื่อนๆ อึ๊บ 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 โอ้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เย้ถึงแล้วค่ะ ไปค่ะไปต่อ ด้านนี้ก็ จะเป็นองค์หลวงพ่อทันใจนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อโตนะคะ ให้เพื่อนๆกราบสักการะตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ทางบริเวณด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของก่อสร้างนะคะที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งที่ขึ้นทางด้านขวานะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนทางฝั่งที่ อ่าเขาจุดประทัดนะคะมาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ทางด้านบนที่เราขึ้นมาอีกฝั่งนึงนะคะตรงนี้ตามที่เพื่อนเพื่อนเห็นนะคะจะเป็นหลวงพ่อทันใจ เดี๋ยวเราแวะไหว้สักการะองค์หลวงพ่อทันใจแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนค่ะมาค่ะ ตรงนี้ก็ให้เรา จุดธูปเทียนบูชา องค์หลวงพ่อนะคะ มีหลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วก็หลวงพ่อต่างๆที่อยู่ด้านในนี้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆขอพรพระรัตนตรัยนะคะให้ความเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกราบสักการะขอพรได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถเสี่ยงเซียมซี ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆจะมีคำอธิบายอยู่ด้านข้างนะคะ ทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะ สาธุ มาค่ะเพื่อนๆเรามาเสี่ยงลูกปิงปองกันค่ะตัวแรกค่ะเพื่อนๆ โอเค ตัวที่สองค่ะเพื่อนๆ โอเค ตัวที่สามค่ะเพื่อนๆ วันนี้แปลกค่ะเพื่อนๆหยิบได้แต่เลขเบิ้ลทั้งนั้นเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะคะอันนี้เป็นน้ำที่ทางเจ้าหน้าที่เขานำมาให้นะคะต้องขอบคุณพี่ๆเขามากเลยค่ะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นพระธาตุเจดีย์ศรีจอมไตรนะคะเพื่อนๆก็เพื่อนๆสามารถกราบสักการะบูชาขอโชคขอลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่ รอบๆนะคะยังสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะคะ ก็เงินจากที่เราทำบุญนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็จะขึ้นมาบูรณะแล้วก็สร้างต่อเติมให้สวยงามนะคะ เพื่อเชิญชวนให้เรา เอฟ ซี หรือเพื่อนๆ ให้มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นในส่วนของพระศรีวลีนะคะก็ให้เราสวดขอพรตรงนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถัดไปทางด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นพระศรีสันเพชรนะคะพระบรมไตรโลกนาถนะคะตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกราบสักการะบูชาตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาทางด้านบนอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆกราบสักการะ องค์หลวงพ่อได้เลยนะคะ แล้วก็ตามที่เพื่อนๆเห็นก็จะมี ก้อนหินนะคะที่เป็นอยู่ด้านหลังเนาะจะลักษณะคล้ายๆเหมือนที่เราไปที่เขาคิชกูฏนะคะเพื่อนๆที่หินค้างอยู่ตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ จะเป็นองค์ปู่นารอดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกราบสักการะบูชาตรงนี้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ก้อนหินไม่ล้มนะคะเพื่อนๆค้างอยู่ น่าอัศจรรย์ใจมากเลยค่ะเพื่อนๆมีเหล่า เอฟ ซี เขานำไม้ไป ทำค้ำไว้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ไม่ล้มด้วยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาไหว้องค์ปู่นารอดนะคะ องค์ปู่นารอดที่อยู่ทางด้านข้างนี้นะคะเพื่อนๆศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ ถ้าใครที่ ขออะไรนะคะปู่จะให้นะคะแต่ว่าปู่ถือสัจจะค่ะ ถือสัจจะถือคำมั่นสัญญานะคะว่า อ่าพูดอะไรกับปู่ไว้ต้องทำให้ได้นะคะ ปู่ถือสัจจะเป็นสำคัญนะคะเพื่อนๆปู่จะชอบไก่ชอบไม้เท้า ตามนั้นเลยค่ะเพื่อนๆสาธุ ค่ะมาต่อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบริเวณรอบนอกนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าวิวทิวทัศน์นะคะถ้าเรามองจากทาง ด้านสูงลงไปข้างล่างนะคะเราจะเห็นเป็นลานกว้างนะคะตรงนี้เห็นพี่ๆเขาบอกว่ามันจะมีลานจอดเครื่องบินด้วยนะคะเป็นเครื่องบินเล็กนะคะระหว่างที่เราอยู่ด้านบนก็จะมีเสียงเครื่องบินด้วยนะคะเพื่อนๆก็ใครที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะอากาศร่มรื่นเย็นสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆวิวทิวทัศน์ก็ดีมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เขากำลังต่อเติมแล้วก็สร้างนะคะมาค่ะเพื่อนๆไปต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนนะคะ อ่าทางยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะว่าด้านบนอ่ามีอะไรบ้างนะคะมาค่ะเพื่อนๆ เดินจนอ้วนเลยค่ะเพื่อนๆจากที่อ้วนอยู่แล้วอ้วนหนักกว่าเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นกลมๆพองๆนี่ไม่ได้ท้องนะคะ อ้วนค่ะเพื่อนๆ เดินไปเดินมาเพิ่มไปห้าโลค่ะเพื่อนๆ โอ้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหลวงปู่ก้องนะคะเพื่อนๆให้เรากราบสักการะบูชาองค์หลวงปู่ก้องได้เลยนะคะบทสวดอยู่ตรงด้านข้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วิวทิวทัศน์ข้างบนดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะคะยังสวยขนาดนี้ อากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราสวดขอพรจากตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ สาธุ ขอให้ลูกสมหวังเฮงๆปังๆนะเจ้าค่ะ โอเค เป็นไงคะเพื่อนๆบรรยากาศโอเคเลยใช่ไหมคะ แวะเวียนมาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆช่วงวันหยุดหรือช่วงวันว่างๆนะคะ วัดเขาช่องลมค่ะจังหวัดชลบุรี มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงมาข้างล่างแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็จะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันคราวหน้านะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะคะว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนต่อ ไปค่ะเพื่อนๆ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะหวานเจี๊ยบ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้